Would you be my girlfriend? Brave sound. 난 너의 boyfriend. 난 너의 boyfriend. 넌 나의 girlfriend. 넌 나의 girlfriend. 그 어떤 무엇보다도 눈부신 너를 갖고도 매일 난 바빠. 내 맘은 아파.
วันนี้ไปได้ครีมมาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไฮโซสกิน หน้าตาแบบนี้ พอดีว่าพี่สาวเอามาฝากนะคะ แล้วก็บอกว่าเนื้อครีมเนี่ยดีมาก ตอนนี้กำลังเป็นที่ นิยมของตลาดเลย ชื่อว่า ไฮโซสกิน Whitening Spot Cream and Skin Care นะคะ เขาบอกว่าให้ไว้ใช้ทาใบหน้าและลำคอตอนเช้าและก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าเนื้อครีมเป็นยังไง แต่หลอดน่ารักมากเลยนะคะ สีชมพู หวานๆ เหมาะกับสาวหวานอย่างเราเลย เนื้อครีมนะคะ จะเป็นแบบนี้ เนื้อครีมจะเป็นสีครีมๆนะคะ ขาวๆ ทาเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่าครีมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อผิวเราได้เป็นอย่างดีเลย จะไม่มีสีนะคะ ทาเข้าไปแล้วก็ จะไม่ทำให้เห็นว่าเป็นคราบหรือขาวๆนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เห็นเขาบอกว่าใช้ดีมากเลย เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยจะลองใช้แล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงว่าหลังจากที่ใช้ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หน้าตาอย่างนี้นะ ไฮโซสกินค่ะ
나의 마음은 변하지 않아. 세상 반쪽이 나도 걱정하지 마. 널 울리진 않아. You're my girl, my world. 넌 나만 믿으면 돼.